สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com นะวันนี้รถ KSR สีเขียวเนาะ KSR New เนาะ เปลี่ยนท่อเรียบร้อยนะท่อคู่เลย อ่า เป็นอาร์มเรียบร้อยนะ แต่งเรียบร้อยเนาะ มอนเตอร์นะครับ ขับอะไรไม่รู้ มอนเตอร์อ่า นี่ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ตามที่โจรขโมยกันเนาะเขาใช้ไขควงตัวทีนะครับ นี่ขี่ได้ แปดพัน กิโลนะครับ ไขควงตัวทีสมมุตินี่เป็นไขควงตัวทีแทงรูกุญแจเรานะครับ แล้วก็บิดไปเป็น on แล้วเขาก็กดสตาร์ทไปได้เลยเนาะ ดังนั้น ผู้ผลิตทางพวก Honda เขาจะทำที่ปิดรูกุญแจมา แต่ของพวก Kawasaki ยังไม่ถึงนะครับ เขายังไม่ได้ทำมาเนาะ แต่การขโมยผมนี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว การขโมยผมพิเศษกับชาวบ้านคือล็อกปิดเสียงนะครับ การขโมยรุ่นทั่วไป โดนรถหน่อยก็จะล้างร้องเนาะ แต่ผมล็อกปิดเสียงได้โดยการกดล็อกสองครั้งนะครับ ตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กตึ๊กกดสองครั้ง ตึ๊กตึ๊ก ถ้าใครมาโดนรถ รถจะไม่ร้องนะครับ จะไม่รบกวนชาวบ้านเลย รถจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้ไขควงตัวทีนะครับ สมมุตินี่ไขควงตัวทีนะครับ แทงรูกุญแจเรา แล้วก็จะบิดนะครับ บิดปุ๊บเดี๋ยวผมจะกดสตาร์ทให้ดูเนาะว่าสตาร์ทได้ไหม จะบิดแล้วนะครับ บิดปุ๊บ จะสตาร์ทไม่ได้นะครับ ถึงบิดกลับ ก็ไม่หยุดนะครับ จะหยุด ถึงบิดกลับก็จะไม่หยุดนะครับ จะหยุดต่อเมื่อมาปลดที่รีโมทเท่านั้นนะครับ แต่การขโมยเราพิเศษกว่าชาวบ้านคือ กันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้เลยเนาะ ไม่ต้องกลัวน้ำเข้าเนาะ กันขโมยทั่วไปนี่ขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำจะเข้าเนาะ สั่งสตาร์ทที่รีโมทได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ กดสองครั้งครับ ตึ๊กตึ๊ก ไฟหน้ารถออกปุ๊บ ติดเรียบร้อยนะครับ อ่า แต่ถ้าจะสั่งดับก็ กดสั่งดับที่รีโมท อ่า แต่ถ้าสมมุติ โจรมีกุญแจผี แทงรูกุญแจเราไป แต่เราไม่ล็อกรถเนาะ เปิดกุญแจ on ปุ๊บ แล้วเขาสตาร์ทรถ ไป เราไม่ล็อกรถเนาะ แต่เราเห็นพอดีว่าเฮ้ยมันขโมยรถเราไป แต่กุญแจรถเราอยู่ที่เราหมดเลย เราก็กดล็อกนะครับ ภายในห้าวิรถจะดับอัตโนมัตินะครับ เรากดล็อกให้ดู รถจะดับอัตโนมัตินะครับ ถ้าเรากดล็อก เราก็ไปตามรถคืนนะครับ กันขโมยผมราคา พันสองร้อย รับประกันให้ปีหนึ่งนะครับ ใครอยากติดตั้งก็เว็บกันขโมยรถ .com นะ พิมพ์ภาษาไทยไปเลยเนาะ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ